ถ่ายเค้ก
เดี๋ยวได้ช่วยล้างผัก
ยังค่ะอันนั้นอีกสำนักอีก
แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ
เสด็จลงมาให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราให้เราร้องเพลงสรรเสริญ สุขเป็นปรีมีแก่ชาวโลก สุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นวันรื่นเริงแก่ชาติแห่งคริสต์มาสนี้ ในวันคริสต์มาสนี้ สันติสุขเป็นของไทย
จงรู้เถิดว่าพระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้า คือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลาย และเราก็เป็นของพระองค์ เราเป็น
มีมี อุ้ยแล้วเหยื่อเอาก็ได้แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมา กินแล้วมันเลี่ยนไอ้พวก butter ที่เราชอบอย่างเงี้ยจะไม่เลี่ยน แต่ถ้าคนชอบพวกไอ้เนื้อ butter
เอาจานอีกใบให้พี่คนนั้น
เจ้าทรงสังเดียดาบุเดียดาบุเดียดา บุเดียดาบุเดียดาบุเดียดาอา บุ ดาบุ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  ดาบุ
เต้นด้วย
ดาบุ
ไม่ได้นะ
ดาบุ
ได้ไหมคะ
สาวเห็นแล้วอยากเต้นละสิ
ถ้าของไก่ย่างก็ได้ ผู้ชายก็เป็นอย่างนี้ได้ อ่า ใช่ไหม
โอ้
ฉันชอบดูดอกไม้ฉันชอบดูสิ่งสวยงาม อันนี้พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์เฉยๆ และถ้าน้องๆไปแปะใครต้องให้แปะนะคะ คำสั่งบอกว่ายังไงต้องทำแบบนั้น
สวย
แปะสวยๆแปะสวย
เออ
เอ๊ะพอแล้วอันนี้กลับไปแบบ
ไปลูกไป
All the way
พี่ชาย
เอาดิอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
อ้าวเริ่มเลย
There you go, baby.
อันนี้เดี๋ยวให้ให้น้องสองคนแขกที่มาเนาะ
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยน้องฝรั่งสาวไป
ในฐานะเป็นผู้หญิงจะถามคำถามที่เกี่ยวกับผู้หญิงในบางที กรรมการดูนะครับใครยกมือก่อนนะครับ คุณป้าคุณป้าของนางมารีซึ่งเป็นคุณแม่ของพระเยซูชื่อว่าอะไร อาลิซาเบธครับรับไปแล้วครับหนึ่งรางวัล กลัวไหม เฮ้ย หนูกลัวเหรอโอ้โหอย่ากลัวเอาละอันนี้เอ๊ะใครจะเอาไหม ผีจีนด้วยนะ ฮะ
ฮะ
อ้าวอันนี้อาจารย์เอาเอง อ่า โอเคครับเราจบแล้วนะเรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันใช่ไหม
มา
นะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับเด็กๆครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรา นะครับ อ่ะทุกคนอธิษฐานกับพระเจ้าขอพรขอพร พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้